ข้าวเหนียวกับลาบปลาคัง
ลาบปลาคัง
ใครชอบกินแบบนี้บ้าง กดบวกหนึ่งมาหน่อย อื้อหือ เป็นไง
อืมทำไมมันเข้ากันเนี่ย
เฮ้ย
ลาบปลาคังค่ะทุกคนอยู่ที่นครพนมนะคะ
ไป
ริมโขงเลย
มาลองซิมดู
เดี๋ยวมาลองซิมเบิง
ลาบปลาคัง
อืม ร้านนี้แซ่บแม่งไหม
เขาจะเด่นเรื่องปลา
อืม
ส่วนโตเธอนี่เมนูปลาคังเธอให้เท่าไหร่จากคะแนน
เป็นไงซิ
ให้สิบเลย
อืมแซ่บอันนี้ความชอบของเราไม่เหมือนกันนะสำหรับดาวชอบรสชาตินี้ใช่
ไป อ่าใช่ใช่เป็นส่วนตัวนะความชอบส่วนตัว
ร้านนี้เด็ดมาก
ใครชอบกินปลา แนะนำเลย
มาร้านนี้เลย
แนะนำเลย มานครพนม มาลอง มาลองให้ได้
ใช่ อันนี้รสชาติความชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้เราจะชอบรสชาติประมาณนี้นะสำหรับเราถือว่าอร่อยเลยอะล่าสุดสั่งข้าวเหนียวไปแล้ว
อืม
กินกับลาบปลา
แม่น ตอนนี้เขาลาบปลา ลาบปลาคัง
แซ่บหลาย ขอบใจ
ขอบใจเด้อ มาแล้วครับข้าวเหนียวฮ้อนๆมามาลองกินกับลาบปลาคังเบิ่งสิเป็นจั่งใด
อุ้ยหอนๆเลย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยกินข้าวเจริญอาหารแห้งมื้อนี้
เออ ไม่ต้องลดน้ำหนักดอก ไปให้สุดค่ะข้าวเหนียว
<laughs> นี่ครับข้าวเหนียวกับลาบปลาคัง
ลาบปลาคัง
ใครชอบกินแบบนี้บ้าง กดบวกหนึ่งมาหน่อย อื้อหือ เป็นจั่งใด
อืมทำไมมันเข้ากันเนี่ย
เฮ้ยต้องกัดพริกหน่วยนำ
หอมมาก นี่บ่
เออ กัดพริกหน่วย อื้อหือ
เผ็ด
เผ็ด <laughs> เธออาจจะกินอันนี้ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้ เออ
มาตุ๋ยข้าวเหนียวกับลาบปลา
ดู สุดยอดเลย
อืม
เจริญอาหารครับ
อืม อืม
<laughs>
กินแห้งผู้ใดอยู่นครพนมนะแนะนำอาหารแซ่บๆในคอมเมนต์ไดเดอร์
อืมแนะนำหน่อย
มานครพนมต้องกินอีหยังคอมเมนต์มาไดเดอร์ค่ะเดี๋ยวติดตามร้อย
อืม ลาบปลาคัง
โอ้สุดยอดแห้งง
นี่เห็นไหม ขอดูหน่อยอื้อหือ
บักพริกหน่อย
ไป หือ สุดยอด กินปลาจุ่มปากกันยังงาม
งามเลยเนาะเพราะว่าใส่ลิปฟินเวอร์จ้าเห็นบ่จ้านี่ปากสวยเพราะว่าน้องดาวใช้ลิปฟินเวอร์นะคะนี่เลยจ้าเป็นแบรนด์ของน้องดาวเองนะคะลิปฟินเวอร์นะจ๊ะมีทั้งหมดเจ็ดสีนะจ๊ะสวยทุกสีเลยใครอยากปากสวยสั่งเลยจ้าเดี๋ยวทาให้ดูแตะเบาๆนะคะ
อ่า
เนี่ย อืมเห็นบอใครอยากปากสวยสั่งซื้อได้นะคะราคาไม่แพงหนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นสองแท่งส่งฟรีโปรสองแท่งส่งฟรีเฉพาะในไทยนะคะทุกคนค่ะ
ส่งฟรี อ่า
มีตัวแทนที่สปป.ลาวแล้วก็ตัวแทนฝั่งกัมพูชานะคะถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะใครอยากปากสวยสั่งซื้อโลจ้าร้านนี้เด็ดมาก
อ่า อ่า ใครชอบกินปลา แนะนำเลย
มาร้านนี้เลย
แนะนำเลย
กินมื้อนี้อุดมสมบูรณ์แฮะ
<laughs>
กินยังกระแซบ
อ๋อ นี่ครับ ชื่อร้านอะไรเนี่ย ปลาจุ่มชมโขง
ร้านอะไร
อยู่ที่นครพนมนะ
เมนูเด็ดเลยค่ะมาหอนนครพนมเขาต้องกินปลาจุ่มจ้า